สั่ง เขาเอารถมาฝากบ่ในคอกอ่ะ ฝากขายบ่
รถขายกับรถซ่อมครับ
ซ่อมอย่างเดียวบ่บ่มีขายแม่นบ่
มีซ่อมกับขายครับ
อ่ะมีซ่อมแบบขาย
อ๋อบ่
มีมีเวฟไหม
ร้อยยี่ห้าสีเขียว
อ๋อมีเนี่ยเด้
อ่าเรา
แน่นแน่นนั่นไปเบิ่งเลยไปเบิ่ง
เอาแล้ว อ่ะ ดูก่อนดูก่อนนะ
อ่าเพื่อได้เพื่อได้บ่แน่เขาจะของเข้ามากันอ่าเรียบร้อยยี่สิบห้าเลย
มาบ้านเลยไปมาจากบ้าน
ยังโอ้ยสวย เป็นสีที่ยายจันลาอยากได้เลย
เออตัวนั้นแหละ
ใช่ครับ
แกบอกว่าแกชอบสีเขียว
เอาน้องตั้งก็สนใจเวฟร้อยยี่สิบห้าสีเขียวนะครับ
ใช่ก็
อ่าน้องตั้งเวฟร้อยยี่ห้าตัวนี้เป็นเวฟเวฟอาร์เหรอครับ
น่าใช่ครับ
โอเค เวฟรุ่น
เอ้ยสวยนะ
เวฟอาร์นะ
รถมือสองครับสภาพ
นี่นะครับทุกคน
มือสองปรับสภาพ แต่ว่ามันสวยนะ
อืม
เบาะเขาก็ไปทำใหม่เนาะ
นี่ไอ้ไอ้ได้ก็ได้มันเอา
แม่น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 
อ่าแล้วก็หน้ากากเหมือนเปลี่ยนใหม่
แล้วเราเนี่ยข้าบูกันยังบ่ได้อยู่
ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องตั้งเป็นไงบ้างครับ
อ่า
เวลาคล่อมแล้วเป็นไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้างครับถนัดใช่ไหมฮะ
อยากได้ครับผม
อยากได้
อยากได้ เอาแล้วครับน้องตั้งเก็บตังค์เนาะ
โอ้ยไม่แน่ไม่
ครับผม
มาเก็บตังค์ครับทำ YouTube นะครับ
แน่ ไม่แน่ลุ้นลุ้นลุ้นเดือนนี้ลุ้น
นะ อ่าลุ้นกันน้องน้องตั้งยังไม่ได้พินทาง YouTube นะ
อันนี้เวฟร้อยยี่ห้า
ครับฮะ
นะครับ เท่าไหร่นะสามหมื่นใช่ไหม แต่ก็สภาพดีอยู่นะ อืม
ไอ้ว่าข้าบูมันบ่เสียเนาะ
อ่า
นี่
นี่ข้าบูก็เสียตอนนี้
ที่ร้านเขา
ข้าบูได้เนี่ยลื่นมันแล้วเลยได้
อ่าเจลาเป็นไง เว็บสีเขียวสวยใช่ไหม
สวยแต่ที่ร้านอากาศ
เดี๋ยวนะ
อืม
มาฝากขาย
ในในเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านก็ซ่อมรถอยู่นี่ไง
เหรอ
แล้วก็
เจ้าของร้าน
อืม
เอารถเปลี่ยนมันได้
ก็คือน้องตั้งชอบสีเขียวใช่ไหม
ครับผม
อ่ะสีเขียวโดนใจ สีเขียวเหนียวซับนะครับ สีเขียวทับทิมนั่นว่าไปโน่นนะฮะ <laughs> อ่ะ
เดี๋ยวเนาะ
น้องน้องตั้ง
บ่บ่ใส่ใส่เป็นแบบนี้
ลองถามพี่แกว่า
อืม
ถ้าสมมติว่าเราดาวหมื่นหนึ่งเลื่อนเราผ่อนได้ไหม
ปกติมันก็ซอดเอาอยู่แล้วหั่นนะกลัวมัน
เขาให้มาขายสดมั้ง
อ๋อขายสดใช่ไหม
อันนี้เป็นรถมือสองเอ็มเดอร์รถมอเตอร์ไซค์มือสองส่วนมากไม่ค่อยมีดาวครับ
อ๋อเหรอ
อืม
สามหมื่น
หลาน
ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นร้านเนี่ยเขาจะให้ผ่อนแต่อย่างนี้คือขายสดครับ
อืม
อืม ต้องต้องถามแมงกะบี้เรื่องค้าขาย
อืม ไม่รู้ไง
เออ
เขามา
ถ้าถ้าเกิดว่าเป็นเป็น
มาลงย่อยแบบนี้แล้วมีแต่ขายสดทั้งนั้น
เป็นเป็นรถที่มันจอดอยู่ตามร้านแล้วเขาให้ผ่อนตรงนั้นคือได้ได้อยู่
เออให้ผ่อน ได้
ได้อยู่ แต่อย่างนี้
เดี๋ยวต้องไปหา
ตลาด
ไม่ได้ต้องสด
ดูใหม่ ต้องไปหาดูใหม่
อืม ต้องสด
มันบ่อึดดอก
ใช่
เอานะสักวันต้องมีเชื่อผม
ได้
นะฮะ ใช้วันเวลาเอา
ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
เออ
เดี๋ยวพากันไปเลาะหาเบิง
ไม่ยากไม่ยาก
แต่อันเตี้ยมันเบิ่งอยู่ในเฟซก็ยังราคาหมื่น
เนี่ยคำมันได้ตอนนี้มันก็ได้เลยเลย
เดี๋ยวถามช่างก่อนอ่าช่างครับ แล้วผ้าเบรกมันมันเปลี่ยนได้ไหม
เอาไปเนาะ
ถ้าเบรกล่างมาแล้วนี่เขาแก้ออกไปแล้ว
มันต้องถอดออกมาสั่งครับ เดี๋ยว
โอเคถอดถอดถอดออกได้ไหมครับ
ถอดออกมาแล้วครับ
โอเค
ถอดออกมาแล้วไปบ่ต้องกำเด้อ
หืม
แต่กำไม่ได้หรือเปล่าเนี่ย
บ่ต้องไปกำมันเด้อ
อ่าน้องตั้งห้ามกามนะ
ครับผม
โอเค อย่ากามนะ
ฝั่งนั้นแหละบ่ต้องกำ
อย่ากามนะใช้เบรกตีนเอา
เบรกหลังได้ได้เห็นบ่
เบรกหลังได้
เดี๋ยวได้อะไรมาจังมาแวะใส่หนะเพราะว่ามันต้องเอาอะไรเก่าไปเทียบเพราะว่าสามโลมันบ่มียี่ห้อเด้
อืม อ่า
เออมันมันเป็นรถประกอบ
สามล้อมันเป็นรถไทยประดิษฐ์
แม่นมันเป็นรถประกอบบ่รู้ว่าเขาแต่ละรุ่นเขาอย่างใส่ต้องถอดตัวอย่างไปให้เขาเบิ่ง
อืม ใช่แล้ว อ่ะ
จังสิได้จังสิได้
นะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ยังไม่ส่งท้ายเลย กล้องก็อยู่นี่ใจเย็นๆพ่อหนุ่มอ่ะนะครับ รักต่างวัยนะครับเอารถมาซ่อมนะครับ ก็นะวันนี้รู้สึกว่าจะรู้จักกับเจ้าของร้านนะ
ครับ
ลูกค้าประจำนะเนี่ย
ครับ
เอาช่วยโปรโมทให้เจ้าของร้านหน่อยสิ
ก็นี่ครับ
อืม
นี่ครับ
ชื่อร้านชื่อร้าน
ชื่อ
วุฒิโชค
วุฒิโชคการช่าง อ่า
ไม่ไม่ไม่เห็นครับผม
เราไม่เห็นอาวุธิโชคอ่ะ
วุฒิโชคการช่าง
ครับผมก็อย่า
ค่ะ
อยู่อยู่อยู่ที่ไหนนะครับ
ลืมนะครับอยู่แถวอากาศนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับผม
อืม
ติดต่อมาทางนี้ได้นะครับบ้านข้าวแป้งนะครับผม
อ๋อ บ้านข้าวแป้ง
อันนี้คือเข้าเขตเข้าเข้าแป้งแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อผลงามแล้วมาข้าวแป้ง
ครับผม
ยายจันลามีญาติอยู่แถวนี้ด้วยใช่ไหม
อืม
มีเยอะ
โอ้มีเยอะยังเป็นญาติ
โอ้มีเยอะเลยอ่ะ
แม่ก็เกิดอยู่บ้านนาดอกมาไอ้บ้านโพนงาม
หลายเนาะเจ้า เจ้ายังเป็นญาติเยอะเนาะ
บ้านโพลงาม อ่ะ
แม่ช่วยรักษาแม่นหมดเลย
อืม อ๋อ
แม่เกิดอยู่นี่
อ๋อ
แม่นแม่นแม่น
อ๋อ ฮะ
ช่วยรักษาคือกัน
อ่าช่วย
ก็ช่วย
หลาน
รักษา
รักษาให้กันวะ
ยังว่า
<laughs> อ๋อ อ๋อแสดงว่ายายลาของแท้นะเนี่ย
รักษาให้หายขาด
โอ้น้องตั้งยายลานี่เขาเป็นผู้แบบรอบรู้จริงๆนะนะครับ ก็คือที่นี่เขารู้หมดเลยอะ
แต่ว่าแม่ไปเอานามสกุลน้ำพ่อซื่อๆ
นะครับผม
อ๋อ
อืม
ญาติเบิด
ญาติเบิร์ดเนาะ
กระแป้งกับทางขึ้นไปก็แม่น
อ่าฮะโอเค
อ่ะนะครับ
อ่ะน้องตั้ง
แต่ว่า
อ่าเดี๋ยว
ถอดผ้าเบรกออกแล้ว ห้ามกำ
ถ้าปูบุรีเราเจ้าหัง
ครับ
เดี๋ยวน้องน้องตั้งขี่ไปตรงซ้ายมือนะครับ
ได้อยู่
มันจะมีปั๊มน้ำมันอยู่
ไอ้พักไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเติมน้ำมันให้
อืม ต้องเติมน้ำมันก่อนนะ
โอเค
เพราะว่าใช้ไป
คิวนี่ฮัน
อืม
เยอะนะ
โมเมนน้ำมันเครื่องแห้งนี่ไปคิว
อืมอืม
อืม
ฮะ
โนแมนเนี่ยเปิดเบิ่งอยู่
แต่เครื่อง.